โอ้ยกินหมูกระทะด้วยเนี่ย ไม่ต้องชวนนะ พูดดักคอเลย โอ้ยวันนี้มีปาร์ตี้นะเออ
ค่ะ
สนุกนะไปถ่ายหมูกระทะหน่อยไป
เออ
ไปแอบดูหน่อยว่ากินอะไรกัน
อ่ะคุณผู้ชมฮะ
ไปยั่วยั่วผู้ชมหน่อย
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ขออนุญาตถ่ายได้ไหมนะ
ได้ค่ะ
โอเคอ่ะ
ไหนดูเมนูเป็นไงหมูกระทะโอ้โหสวัสดีครับ ทานอะไรกัน มีปูพรมแดงเลยเนี่ยสวัสดีครับพี่เจอครับตำรวจใหญ่ตำรวจใหญ่
ถามจริงฮะ อันนี้ ยั่วน้ำลายอาจารย์ชัชชาติหรือเปล่าฮะขณะนี้
อะไรเนี่ย
อืม
น่ากินจังเลย
สักหน่อยไหมคะ
จะหมดไม่ได้หม้อแล้วนะ
อ๋อ
กินคนเดียวเลยอ่ะ น่ากินนะเนี่ยมีน้ำจิ้มด้วยนะอ๋อฉลอง
ค่ะ
อืม
อะไรวันเกิดอย่างเงี้ย
ค่ะวันเกิด
อ้าว
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาคุณละคุณผู้ชมฮะและการมาเดินดูน้ำท่วมก็
ปาร์ตี้หมูกระทะ
อืม
นักกีฬาฟุตบอลด้วยค่ะค่ะ
อ้าวเหรอดีจ้ะ ตัวสูงนะเนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ย โอ้ดีครับ นั่นนั่นพ่อนั่นพ่ออ๋อดี
อ่าชนชนหมัดชนหมัดกับลุงแล้ว
อ่าอันนี้ อันนี้ย่า
อ๋อดีนะพูดพูด
อ่า
เว้นวรรคซ้ายหน้ากูเลย
ไอ้ไอ้ไอ้
อ่าชนหมัดกับลุง
มามามาโอเค ทำไมกันหน่อย
อ่าชนหมัดกับลุงชนหมัดกับลุงไปดูดิไปดูชนหมัด
เอาละกู
โอเคขอบคุณนะให้เวเดย์โหหอมไหมหมูกระทะ
อ๋อ
ขอบคุณนะครับทานอร่อยๆนะ บ๊ายบาย
เอาละคุณผู้ชมฮะก็
โอ้หอมมาก
เรียบร้อยแวะมาทั้งเขตฮะเอ้า
แม่ก็กินหมูกระทะอยู่เนี่ย
อืม
โอ้มีมือแบบมีกระทะสำรองด้วย แบบ professional มากจัดไปจากกระทะ
จัดไปสามกระทะแล้วนะฮะ
บางเขนมาแล้วก็มาถึงรอยต่อเขตหลักสี่นะคะ
เออ โอเคไปอย่าไปกวนชาวบ้านเขาเลยเราเห็นสภาพแล้วไป เนี่ยเขื่อนมันหยุดแค่นี้ ทิ้งงาน สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่นะ
สวัสดีครับ น้ำลดแล้วค่ะ
อย่าเพิ่งเข้ามานะ
สบายใจแล้ว
สบายใจไหม
เอาละคุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้ก็เห็นขอบพื้นแล้วก็ นิดนึงฮะ แต่ก็ยังสูงอยู่ครับคุณผู้ชม อย่างที่อาจารย์ได้เล่าว่าประมาทไม่ได้นะฮะคุณผู้ชม ทีมงานก็ทำเต็มที่อย่างต่อเนื่องต่อไปฮะ
สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีครับกินอะไรกันเนี่ยฮะ เอาจริงดิตกปลากินดิ สวัสดีครับ โอ้โห
เอาฮะพอพูดถึงหมูกระทะแล้วคิดถึงพี่ชายของอาจารย์เลยนะฮะ
มา มาลูกมา มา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  มาคนไหนมา มาลูกมาดิ มาดิมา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  มาลงมา อะไรเนี่ย
เรียกได้ว่าปิดแมสซะไม่เห็นหน้าตาค่าข่าวเลยทีเดียวเชียวฮะ
ต้องลงไข่ อยู่แถวนี้ใช่ไหมเนี่ย สวัสดีนะครับมา น้ำลดแล้วจ้ะเมื่อเช้ายังท่วมเลย เออ รถช้าขึ้นขึ้นเร็วที่เจ๋งเลย
คือเธอ
ขึ้นขึ้นแบบพรวดพรวดเลยขึ้นลิฟต์อ่ะ
ได้ข่าวว่าเพื่อนไม่เอกนิสัยไม่ค่อยดี
ขอบคุณนะครับ ถ่ายรูปผมหน่อย นะครับมา อ่ะกล้องกล้อง
อันนี้ไลฟ์ไลฟ์ปะเนี่ย ไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหม
ได้
ไลฟ์เล่น
ขอบคุณนะครับมาขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ฮะ อ๋อ
นะแค่นี้แหละเดินมาจากนู่น สำรวจน้ำหน่อยโอเคแล้วเรียบร้อยไปเดินกลับ เออตอนเย็นเนี่ย เขาบอกตอนน้ำขึ้นเหมือนขึ้นลิฟต์ตอนลงเหมือนลงกระได
เอาละฮะ
ค่อยๆลงทีละขั้นทีละขั้นตอนขึ้นขึ้นรวด
ชั่วโมงละสองเซน
อืมขึ้นขึ้นทีเป็นเมตรนะฮะ
ขึ้นเป็นครึ่งชั่วโมงเมตรนึง
ดีฮะถือว่ายุบเร็วกว่าสิวบนหน้าหมูนิดนึงฮะ
เล็กน้ำเยอะมาก แล้วสมัยนี้ไม่มีที่ดูดน้ำไง
ครับ
มีแต่คอนกรีต
ที่ซับแล้วเลยที่
ไม่มีที่ซับน้ำละ น้ำแม่งไหลพรวดมาที่คลองเดียวเลย เนี่ยมันก็เมืองอ่ะนะเมืองขยายตัว มี
ความต่างระหว่างกรุงเทพกับฝั่งธนเนี่ยต่างกันเลย ฝั่งธนจะลงเร็วมากมันมีที่ซับน้ำ
กรุงเทพ มีที่ดักซับน้ำ ถ้าน้ำไม่ได้ไหลคลองไม่ได้ขึ้นเร็ว กรุงเทพเนี่ยถามว่าลาดพร้าวมีแทบไม่มีพื้นดินแล้วมีแต่คอนกรีต คอนกรีตนี่น้ำไม่ลงเลยไงน้ำมันไหลปุ๊บมันออก ไอ้ runoff มันหนึ่งจุดศูนย์แล้วมั้งเนี่ย ไหลออกหมด โอ้ยมาอีกแล้วเกรงใจพี่ว่า
โอ้
โอ้ยขอขวดเดียวได้ไหม
คุณผู้ชมฮะ
โอ้ อีกแล้วพี่เกรงใจเกรงใจ
ขอบคุณค่ะที่ห่วงใยประชาชนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ไว้กันให้น้องถือ
คุณผู้ชมฮะก็
มาสองวันติดๆเลย
ดีขึ้นนะดีขึ้นหน่อยนะ
ค่ะดีขึ้นดีขึ้นค่ะน้ำแห้งแล้ว ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ชื่นกายฮะชื่นใจด้วยฮะกับน้ำใจประชาชนนะฮะ
นี่เขามีอะไรเนี่ย ไอ้คนทุกๆงาน
มารอจากทางด้านโน้น
ไม่แล้วคอนกรีต Happy birthday to you
อ๋อ
สุขสันต์วันเกิดนะระวังหมูไหม้นะอ๋อเอาหัวไม่สบายเลย ได้ความกระทะคนเดียวสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าดีดีนะ
จานครับเดี๋ยวให้มอไซค์ข้างหลังไปก่อนนะฮะ
เข็มหักเข็มแล้วไม่เก็บ
มอไซค์เลย
เข็มผู้รับเหมาไม่ทำตอบเข็มเสร็จแล้ว
ระวังมอเตอร์ไซค์นะ ท่านสกตรงไหนวิกฤตอีก
ตามซอยครับท่าน
เก้า
สามเก้าครับผม
แยมทีนะ
นะ ไปกันหน้าที่เตะน้ำมาเข้ากางเกงด้านหลัง นี่คือชมหน้าคนเตะน้ำแต่แอดมินนะคุณผู้ชม ฟ้องครับฟ้อง <laughs> แซว แซวนะคุณผู้ชม
อ่ามันมีทั้งสามสิบนิ้วมันมี
น้องปิง
มันมีสองตอนเลยตรงตอน ตอนเคหะอันหนึ่ง
เฮ้ยอ๊อฟสวัสดีครับสวัสดีเรา
แล้วเดี๋ยวข้ามฝั่งไปไผ่เขียว ปิงอยู่ตรงนี้
ตกลงไม่ใช่ฝนร้อยสี่สิบปี
ปิง
พี่ออฟก็ถามค่ะว่าอาจารย์
ใช่
ชิโนค่ะ ผิดพลาดนิดนึง
เออขอโทษทีครับมันพูดไม่ชัดนะ แต่มันเป็น return period ยี่สิบปี